ค่ะพี่น้องอีสานหากินค่ะ
พอที่ไปเฮ็ดงานอยู่
นี่เฮาสิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ค่ะ
ของงามอะไรจะกิน
บ่ได้มากินของแล้วบ่งานกินแค่ได้ดอก
แกงหน่อไม้สด
ข่อยนี่แหละหมายถึงข่อย
บ่งาน
แซ่บๆเด้อค่ะ พี่น้องมามา
ของงาม
แซ่บๆนำกันค่ะ
เขากล้องนี้อยาก
ใส่ผักในหุง
เขาพระเจ้าเพชร
นี่เป็นอยากกิน โอ้มาแล้ว
แซ่บๆค่ะ
ไม่จะบอกว่าจะเข้ามานั้นเลยเด้อท่าน
เออเข้ามาอยู่
มาอยู่
อืม
จัง
อืม
บ่บอกสาดมา
อืมตักเรียบร้อย
เอาเอาเอา
ปูเขานั่ง
แล้ว
เอาจานไปให้เพิ่นนั่นเออ
เบิดบ่ลานะ
โอ้คุณยาย
เบิร์ดอยู่ยายยำมายันนะ
เขายังคนหลายทางย้าย
ตำหุ่งค่ะ
ไหนนั่นก็
เอาสาดมาปูทำแม่เปิ้ล
นางซ้ำแหละค่ะ
เออนั่งสัมพันธ์ละมันฮ้อนต้องนั่งแบบ
คุณ คุณยายผู้จัดการ
ยายเราก็รู้ว่าจะ
ผู้จัดการกินหยัง <laughs> ผู้จัดการกินอ่อมหอย
ก็คือ
ฮ้อน
มันเจ้าว่า
ตักเอาแกงน้ำใหม่สนั่นน่ะแกงน้ำใหม่เต็ม
โอ้ยแซ่
กินแล้ว
หม้ออยู่น่ะ
บๆค่ะ
โอ้มันกินแล้ว
แกงน้ำใหม่เต็มหม้ออยู่น่ะ อืมขั้นข่อยหิวน้ำข่อยกินน้ำก็ขั้นแต่ข่อยกินข้าวบ่ได้จ้ะ
เดี๋ยวละมันจะอิ่มอ่ะเอ้ย
อันนี้อ้อมหอยนี่พี่น้อง
เย็นดี
อ้อมหอย
เย็นดี
บ่มีผู้ใดกินเด้อน่ะ แล้วอ้อมหอยคุณยาย อ้อมหอยคุณยาย
นี่แฮะ
เอาจูบ
อันนี้กินน้ำโค้กอยู่นี่
เมื่อกินอยู่กินน้ำก้อนนึงคือกินข้าวก้อนคือเผ็ดแล้วนั่นเนาะใส่มีน้ำโคกด้วยนะ
ก็เลยสิเข้าตาหมู่ติ
อืม มีน้ำโคกอยู่
อืม
มันยังน่ะที่เรียกอยู่น่ะ
อืม
ลูกโดด
อืม
โอ้พริกไว้น่ะ
นี่ยังอ่ะเพิ่น
สมัครบอกน้ำน้ำแต่บ่ฮู้
เดินเด้อ
หามเป่าเด้อสดร้อนๆ
กินไหมของที่ของฟัง
อืม ไว้เธอหอยเย็นส่ำ น้ำมันสวยเขาบอกใครจะกินคอดอกน้ำมันซอยที่บ้านเขาไม่กินนี่ไปกินเนี่ย
แต่วันนี้มือแรงแบบนี้
อืมน้ำมันแรงกินอยู่
เนี่ยมันแนว
แกงเส้น
เพราะมันมันมันไม่หิวดอกตอนฮ้อน
แกงเส้นบ่ปรุงบ่น่ะ
อืม
บ่ผู้ข่อยไม่ให้ปรุง
ตั้งบ่ปรุงติ
ปรุงก็แซ่บแล้ว บ่ห้ามปรุง
บ่
ปรุงเยอะใส่ยังไงบุญอ่ะแค่พริกกับน้ำตาลซื่อ
แต่กี้คอนกินรสจัดอยู่บัดนี้คอนมักเปลี่ยนไหมแบบว่าฝึกกินบ่ค่อยใส่น้ำตาลที่แล้ว
มันแซ่บบ่ล่ะน่ะ
มันก็เลยกินแน่หรอก
มันแซ่บกว่าบ่เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดอยู่ดินั่น
รสชาติเราแต่ละว่า ถ้ารสชาติ
คันซื้อมาปุ๊บรีบกินเนาะของเราเนาะ
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ
บ่ตะกี้บ่ต้องรีบกินกินให้เบิดเลยกินยามมื้อแลงจัดการต้ม
อืม